เอาความเคลื่อนไหวต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่าจังหวัดขอนแก่นนี่เพิ่นทำเท
หือเท่จั่งใดค่ะ
เฮ็ดเทว่าซั่นนี่เฮ็ดเทตรงที่จัดสงกรานต์ เอ อาร์ เป็นแห่งแรกของประเทศไทยค่ะแทนจัดที่ถนนข้าวเหนียวซึ่งเพิ่นบอกว่าเปิดสิบจุดจัดกิจกรรมนี่ค่ะเพราะว่าอย่างตีเพิ่นป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะเอิ้นได้ว่าเป็นสิบจุดที่สุดชิคพลาดบ่ได้ไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นพร้อมคณะเฮ็ดงานนี่แหละค่ะร่วมกันทดสอบระบบการใช้แอปพลิเคชันการละเล่นในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเทศบาลนครขอนแก่นนี่ค่ะมีมติงดจัดกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์และถนนข้าวเหนียวคุณจันทิมา
ค่ะ
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงเทศกาลปีนี้และวันปีใหม่ของไทยนี่ในรูปแบบสงกรานต์นฤมิตเสริมจิตสร้างบุญ
โอ้ค่ะ
เป็นการเชิญชวนให้ชาวขอนแก่นและกันนักท่องเที่ยวค่ะร่วมเล่นสงกรานต์ผ่านระบบ เอ อาร์ และแอปพลิเคชันที่ได้เฮ็ดขึ้นซึ่งก็ได้มีการทดลองระบบแล้วก็เปิดให้ชาวขอนแก่นนักท่องเที่ยวร่วมทดสอบระบบเล่นสนุกเล่นสงกรานต์ผ่านระบบแอปพลิเคชันนี่ค่ะนี่ค่ะจังภาพที่เห็นเนี่ย
ใน แม่นค่ะ โอ้ เป็นตาม่วนอยู่เด้อค่ะ โดยทางด้านนายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเนาะค่ะ ก็ได้ฝากมาว่าการจัดกิจกรรมถนนข้าวเหนียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ จะบ่มีการจัดกิจกรรมแต่อย่างใด แต่งานสุดยอดสงกรานต์นั่นยังคงมีอยู่ภายใต้รูปแบบ เอ อาร์ หรือว่าเอิ้นว่าเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์แบบวิถี New Normal ค่ะ และก็เป็นการจัดกิจกรรมที่เป็นงานบุญประเพณีของชาวชุมชน ดังนั้นค่ะ ในมื้อนี้การเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยระบบ เอ อาร์ ภายใต้แนวคิด โลกเสมือนเส้นทางเช็คอินสงกรานต์นฤมิตเสริมจิตสร้างบุญเนาะค่ะ ก็ได้กำหนดจัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ ซึ่งได้มีการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น เพื่อสิได้พิจารณาอนุมัติให้ดำเนินการ การจัดงานสุดยอดสงกรานต์อีสาน ปีนี้นั่นก็ได้กำหนดพื้นที่จัดกิจกรรมไว้ทั้งเบิด สิบ จุดด้วยกันค่ะ เอิ้นได้ว่าเป็นพื้นที่กิจกรรมที่ชาวจังหวัดขอนแก่นของเฮาและก็นักท่องเที่ยวนั่นสามารถมาเช็คอินและก็ร่วมกิจกรรมได้ค่ะ มีจุดใดนะคะ
จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนั่นเป็นจุดหลักของงานเลยค่ะก็คือตรงที่ศาลหลักเมืองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเก้าจุดเพิ่นบอกว่าเป็นเก้าวัดหลักของขอนแก่น ทุกจุดนี้มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำแล้วก็ให้บริการแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าอย่างที่เพิ่นจะให้สแกน คิว อาร์ Code เข้าสู่ระบบการเล่นน้ำสงกรานต์แบบ
ค่ะ
เอ อาร์ แล้วก็ระบบที่สแกนนั้นจะเช็คอินในการร่วมกิจกรรมแบบเว้นระยะห่างนำค่ะ สามารถสาดน้ำปะแป้งย้อมสี สนุกผ่านระบบที่ทางเทศบาลนครขอนแก่นนี่เฮ็ดขึ้นมาค่ะทางแอปพลิเคชันนี่แหละ
ค่ะ
บัดนี้ผู้ใดไปเช็คอินครบ สาม จุด มีของที่ระลึกแทนใจที่ชาวขอนแก่นสิได้ซึ่งก็จะจัดโดยสำนักงานเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
อืม ค่ะ
ไปรับได้เลยเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เนี่ยคิดฮอดแต่กี้แต่น้อยเนาะเฮาเล่นสงกรานต์เฮาก็สิถือกระป๋องน้อยๆไปสาดน้ำเพิ่น
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์แล่นกายไปสาดน้ำแต่โดยตัวน้อยสาดบ่ถือคนดอกสาดถือเครื่องรถ <laughs> เครื่องรถเพิ่นดับค่ะ
ค่ะ